เอาเลยครับผมกลับมาอยู่ในเกม Tales of Arise กันอีกเช่นเคยนะครับผมมาวันนี้เนี่ยผมก็จะพาไปบู๊กับบอสนะครับน่าจะเป็นบอสตัวล่าสุดแล้วล่ะครับผมสำหรับด่านนี้นั่นเองนะต้องบอกว่าผมได้สมาชิกเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะครับเป็นทางด้านของรอนะครับผมเออนะมาร่วมทีมแล้วนั่นเองเนาะเนื้อหาก็ไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันนะครับไปลองเล่นเองแล้วกันเนาะรอนะครับส่วนเขาจะมีความสามารถที่จะทำลายเกาะของศัตรูได้นี่เป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยนะครับมีประโยชน์ต่อทีมมากๆเลยมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกับบอสเลยดีกว่าเนาะไปลุยโอเคครับเดี๋ยวไตเติ้ลตรงส่วนนี้นะเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมจะได้แบบว่าไปลุยความมันกันเลยโอเคมาลุยกันเลยนะบอสเลเวลสิบเก้านะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันเยอะกว่าเราอีกแล้วนะครับแต่เราได้เพื่อนมาแล้วเราก็ยอมอุ้ยโอ้โหคือหลบได้โว้ยเฮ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 ้ยโอ้โหเอาหน้าท่านางเอกเหรออุ้ยอุ้ยอือต้องบอกว่าโคตรนัวต้องบอกว่าโคตรนัวทำลายก่อนหน่อยเว้ยรอเอออีกทีหนึ่งเฮ้ยขอ cutscene อุ้ยเสร็จกูรอมันอีกลูก combo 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 ดาบไฟกูไปกินสะใจโว้ยสะใจโอ้เหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยโอ้ยต้องระวังนะโอ้ต้องระวังท่ามันนะอุ้ยโอ้โหคือผมยังงงๆกับท่าของมันนะโอ้ยผมติดสถานะชาเฮ้ยอื้อหืออุ้ยอื้อหือคือต้องบอกว่ามองไม่เห็นท่าฟันมันเลยโอ้ผมติด berserker ครับอือหือกดจะกดยับยับเลยรอทำไรเกาะโอเคมานี่มานี่โอ้จะตายนะคือมองไม่เห็นท่ามันเลยว่ะเดี๋ยวกันนะโอ้โหอุ้ยเอาเพื่อนตายหนึ่งล้อตายอือหือหลบได้ เดี๋ยวนะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยผมไม่เห็นเลย อืม โอ้ยโอ้โดนเย้ว โอ้ยจะตาย ไปเพื่อนเราบู๊ก่อนนะเราจะตายฮะ เออ อะไรวะเนี่ย โอ้โหมันนึงนะ งง เอาเอาหมอบ อย่างนี้เสร็จดิครับทุกคนลุยทุกคนลุยไฟนิกเพอเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ อุ้ย เฮ้ยมันแยกร่างเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย คือต้องทำลายตัวมันนี้ใช่ไหม สวยแล้วเหมือนมันจะทำให้ตายเลยฮะ เฮ้ยสวยแล้วมันไม่ตายอ่ะ มันไม่ตายอ่ะ มัน มันไม่ตายอ่ะทำไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เงือ เต็มเต็ม อันนี้บอกเต็มเต็มนะฮะกูตายเลยทีเดียว อือ อืม โอ้โหแต่ประเด็นนะไอเทมเติมไม่ได้ อืมอืม อุ้ย โดนไหม ไม่โดน โอ้โหตายเลย โอ้โหโดนอะไรก็ไม่รู้ตายเลยเมื่อกี้ โคตรงงอย่างงง เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> คือกูเล่นไปกูยังงงเลยครับ เออ มันอัดกันนวลเนียจัดอะแต่เลือดบอสเยอะมากๆเลยนะ โอเคคือต้องเติมไอเทมเติมเลือดเยอะๆนะ อืม คือต้องบอกผมยังจับจังหวะบอสไม่ได้ว่ะ อุ้ย เนี่ยท่ามันเยอะอะงง อืม อุ้ยโอ้เร็ว อือ โอเคสวย คือผมยังงงก็บอกว่ายังงงกับท่ามันอยู่นะ อุ้ย แต่ท่าสายฟ้ามันเนี่ยเนี่ยผมหลบกูหลบได้เอออ๋อมีหลายต้องบอกว่ามีหลายอัน โอ้ตาย แม่งเอ้ยเติมเลือดเร็ว อืม เนี่ยท่านี้ต้องระวังนะท่าที่มันใช้ความเร็ว เฮ้ยอือ โอ้คือ กูเล่นกูยังงงอีกแล้วเยอะเยอะ อุ้ย อ๋อล้อ ล้อติดล้อติดท่า berserk ครับ เดี๋ยวก่อนนะ กูงงกูงงกูงงอื้อหือ งงโว้ย อะกือ คนงงเลย เออ เฮ้ยทางนู้นทางนู้น อุ้ยหลบได้ เอาล้อเอามันอือ โอ้โหอือหือ เออ เพื่อนตายครับผมต้องชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมาก่อนนะมันนั้นตัวเราจะเสียเปรียบ อืม อือ โอ้โหนี่กูใช้ทุกไอเทมแล้วนะเพื่อน ต้องบอกว่ากูใช้ทุกไอเทมแล้ว อืมผมใช้หมดแล้วนะทุกไอเทมทุกอันที่กูมีอยู่นะเกมนี้ อือหือมันใช้ถ้าไม่ตายถ้าไม่มีแล้วตายอย่างเงี้ย อืม เฮ้ย ตายแล้วอะกึ้ อะกึ้ อะ โอ้โห คือชีวิตผมจะหมดแล้วเพื่อน อืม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  อือ เฮ้ยเอาเย้มันเอาเย้มันเอาเย้ เฮ้ยเร็ว มันถ้าไม่ตายอีกหรือเปล่าไม่รู้นะเอามันตายลูก อือหือนั่นมันน่าจะตายนะโอ้โหอย่างนัวบอกเลยอย่างนัว รอเอามัน ตายไป Lightning Tiger Blade โอ้โห คือกู คือสู้กับบอสทีไรเปลืองไอเทมทุกรอบเลยฮะต้องบอกงี้สู้กับบอสทีไรเปลืองไอเทมของกูแทบหมด <laughs> ยังไง อุ้ย <laughs> ต่อยทีหน้ายุบเลย โอ้โห รอนี่มันแน่นอนจริงๆฮะ นี่มึงทาฟาก้ารอปะเนี่ย ก็คือพระเอกได้ไฟไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นสายฟ้าเนาะ ผมไม่รู้ว่าสายฟ้านี่จะเป็นของรอหรือเปล่านะฮะ เดือตาย เรียบร้อย ผมว่าสายฟ้าน่าเป็นของรอนะ ใช่ไหม เพราะว่ามันก็ใช้สายฟ้าเป็นเวทหลักของมันอยู่แล้วนะฮะ ใช่ไหม หรือว่านางเอกเก็บไป เอาจบแล้วนะครับผมก็โอเคครับ จบก็จบนะครับผม <laughs> นะครับเอาเป็นว่านะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม